เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
อ่าโอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ก็คอนเทนต์เสียตังค์อีกแล้วนะยังตีบวกชิ้นเดิมไม่ติดนะครับที่เจตีไปหลายรอบมากละประมาณถ้าเกิดนับแค่ที่ใช้กันลดเนี่ยประมาณสิบกว่าคลิกละชิ้นเดียวนะครับ talisman บวกแปดเพราะว่าถ้าเกิดสมมติได้ตัวนี้มาก็ก็ปิดงานแล้วนะมันจะได้เก้าทั้งตัวจบๆไปแล้วใช่ไหมครับ ก็วันนี้เตรียมทรัพยากรมาเยอะขึ้นหน่อยนะหวังว่าจะติดนะครับ ตอนแรกจะเป็นอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมันติดตรงที่กันแตกเจไม่พอใช่ไหมคราวนี้เจเตรียมกันแตกมาเพียบเลยแต่ว่าใช้ talisman กากาที่ไปซื้อจากตลาดกลางมาเป็นแทนกันแตกนะครับก็คือเดี๋ยวใส่พวกนี้ตีใช่ไหมพอพวกนี้แตกเสร็จก็อย่างน้อยๆก็เอาไปย่อยเป็นเหรียญได้แล้วก็ไปสุ่มตู้อีกทีนึงแล้วถ้าเกิดได้ talisman ซ้ำก็ได้เอามากันแตกต่ออะไรเงี้ยก็ถูกกว่าซื้อกันแตกตรงๆนะเดี๋ยวนี้ใช้นี้อันนี้ก็คือเตรียมมาห้าชุดนะแต่หวังว่าคือมันถ้าเป็นไปได้มันก็ติดง่ายๆถึงไม่ต้องแบบใช้ห้าชุดหมดแล้วไม่ติดก็ได้ถูกไหม โอเคก็สูตรเดิมวันจันทร์สีเหลืองวันนี้ตีแปลกหน่อยแล้วกันนะครับตีที่เมืองไอ้นี่นะอิสลูดนะ ไปลงสัตว์ขี่วันจันทร์สีเหลืองใส่พร้อมแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนของแป๊บนึงไม่ใช่เปลี่ยนของถอดของก่อน เพื่อความไม่งง ช่องเดียวเราต้องการแค่ช่องเดียวได้โปรดแล้วก็ปิดงานละ เออเดี๋ยวนะจะต้องใส่ไอตัวหมวกผีดูดเลือดก่อนใช่ไหม โอเคใส่ สืบทอด สืบทอดเอามาแค่รีไฟอย่างเดียวพอ มา โอเคครับได้ละหมวกลิทคิงนะครับบวกแปดหวังว่าวันนี้จะขึ้นเก้าได้นะมาแนวสองขอแบบคลิกแรกๆติดเลยนะ หรืออย่างน้อยก็ขอให้ติดแล้วกันแต่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้มันไปคลิกท้ายๆป่ะมันก็เปลืองตังค่าหินอยู่ดี สูดหายใจลึกๆกด ช่องเดียวติดไม่ใส่กันแตก ไม่ใส่กันแตกคือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งสองสามติดปิดงาน ฮึบ โหเรียบร้อย ว่าแล้วแม่งแบบคลิกแรกก็คือหายไปแล้วอะกันแตกแล้วเตรียมมาแค่ห้าคลิกนะจะพอไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยอะยังดีอย่างน้อยๆยังดีไอตัวกันแตกไม่หายนะ อีกสักทีไป ช่วยหน่อยวันจันทร์สีเหลืองทีเดียวติดวันจันทร์สีเหลือง ฮึบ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 ตีพร้อมค้อนค้อนไหนค้อนเนี่ยเหรอ ค้อนลงมาเป้งแล้วกดเลยใช่ปะอ่ะได้ค้อนลงมาเป้งแล้วกดเลย ฮึบโพเรียบร้อย เอ้ยก็ยังดีวะกันแตกไม่หายโอเคแต่ว่า ว่าแล้วว่ามันไม่ได้จะได้ง่ายอันนี้คือหมดไปสามคลิกแล้วนะโอเคสรุปมาต่อกิฟเฟนนะตะกี้อิสลูดรอไปสามคลิกใช่ไหมไม่ได้ช่วยอะไรเลย รอกิฟเฟนแล้วกันครับสามคลิกเท่ากัน ถ้าไม่ได้ค่อยย้ายเมืองแล้วกันนะไป เฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนเตรียมทรัพยากรมาเยอะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันคลิกแป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว <laughs> คลิกหนึ่งแพงมากเลยเดี๋ยวนี้ ขอติดทีเดียวปิดงานได้โปรด ก้าวไปสวยๆ แล้วเจปลดเอาเวกแล้วเจเลิกตีบวกละ ฮึบฮึบ อือหือแล้วตะกี้เกมมันกระตุกแป๊บหนึ่งมันมีใครแอบปรับเรทว่าตะกี้แบบตอนคลิกแล้วเกมกระตุกนิดนึงแล้วแตกเลยเรียบร้อย คุยกับคุณยายก่อนไหม <laughs> สูตรคุณยายเจใช้ไม่เป็นนะครับ สูตรคุณยายใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องคุยอะไรอะสูตรคุณยาย ไหนลองสิ ยายครับ ยายครับ ขอบวกเก้า ขอบวกเก้าทีอีกชิ้นได้อเวกแล้ว ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ขอให้ rox เจ๊ง หรือไม่ก็ ไม่ต้องบวกเก้า บวกเก้าก็ได้ครับ ขอแค่รีฟัน เต็มจำนวน ให้ผมที จริงๆ เอาตี จริงๆเอารีฟันดีกว่า ไม่อยากได้บวกเก้าแล้วครับ ไปลุย ฮึบ แบบเร็วๆเลยใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บตีปั๊บเรียบร้อยแตกนี่ไง ลาก่อนแตกอีกแล้ว โอ้ โอเคคลิกสุดท้ายของกิฟเฟนนะถ้าไม่ติดก็ย้ายเมืองดีกว่าวันนี้ ไม่น่าจะช่วยอะไรได้เลย โอ้กันแตกหายอีกแล้ว แตกทุกคลิกเลยอะ กันแตกหมดแล้วนี่คือว่าเตรียมมาเยอะแล้วนะกันแตกมาห้าชุด ดูดิเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วกันแตก ถ้ากันแตกอันนี้หมดนี่ก็ต้องไปย่อยอันนี้แล้วก็ลองสุ่มตู้ดูแล้ว มาต่อที่อัลเบอร์ตานะครับสรุปตอนนี้วันนี้นี่กี่คลิกแล้วนะวันนี้หกคลิกใช่ไหม ก่อนหน้า stream นี้รวมกันประมาณสิบคลิกนิดๆตอนนี้คือจะยี่สิบคลิกแล้วเนี่ยไอ้แปดไปเก้าเนี่ยติดทีเถอะทีเดียวแล้วก็จบแล้วเนี่ย อืม ติดทีได้โปรด ตอนนี้เหลือแค่มือละสองคลิกพอแล้วนะเพราะว่าหินจะหมดแล้วครับตีมือละสามไม่ได้ละหินเกลี้ยง ไป สวยๆ กันแตกยังไม่หายแต่ว่าไม่ติด กันแตกยังไม่หายแต่ว่าไม่ติด อื้อหือใกล้แล้วอ่ะมันเหมือนกันแตกไม่หายคือการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าพอมีหินกันลดตีเมืองนี้ต่อไหมมันอย่างน้อยกันแตกไม่หายยังอุ่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนิดนึงจริงๆ โอ้เรียบร้อยแตกด้วยแล้วยังไงตอนนี้ต้องเอาตัวผีดูดเลือดไปไอ้นี่ปะเนี่ยไปย่อยก่อน อ่ะอันนี้นะครับย่อยไอ้ตัวผีดูดเลือดนะได้เหรียญประมาณเท่าไหร่เนี่ยเหรียญประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นี่น่าจะสุ่มได้ประมาณสองรอบปะก็ขอให้ได้ talisman ละกันเนาะตอนนี้มัน หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับได้ สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดได้อันที่ไม่ต้องการก็เอาไปย่อยอีกทีหนึ่งน่าจะได้หมุนสองรอบมั้ง ขอเป็นอะไรก็ได้นะเป็น talisman ละกันจะได้เอาไปใช้การแตกต่อใช่ไหม หรือว่าจริงๆถ้าเกิดแบบว่าจะดวงดีสุดๆขอตัว Black Cross Chain ละกันอันนี้เจได้ใช้พอดี ไปแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ Black Cross Chain ก็อะไรก็ได้ละกันเอามันให้มันเป็น talisman เอาไปตีต่อได้นะ จัดไปครับ สูดหายใจลึกๆ หนึ่งพันห้าร้อย คลิกปึ้ง Black Cross Chain ไม่ก็ talis โหดๆไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฮึบ Black Cross Chain สีดำใช่ไหมแต่ว่าขอบสีน้ำตาลต้องหามุมกดสีน้ำตาลอ๋อไม่ใช่ Black Cross Chain สีดำก็คือกดตรง ตรงกลางที่เป็นสีดำ หนึ่ง สอง สามฮึบ โพ Black Cross Chain ไม่ใช่ Lunatic Heart Necklace โคตรกากเลยนี่หว่าแล้วมันเป็นของ tier แรกด้วยมันย่อยได้น้อยป่ะเดี๋ยวต้องไปย่อยเหรียญก่อน ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วกัน ตอนนั้นเราสุ่มไอตัวปากไอดูดเลือดได้ตรงกดโพลิ่งข้างบนใช่ไหม ลองดูทีนึงสิปากโพลิ่งข้างบน talisman อะไรก็ได้ฮึบ โพเอ้ยก็ยังดีโอเคได้ talisman สมใจแล้วครับมา อันนี้เอาไปใช้แทนการแตกต่อได้ สูดหายใจลึกๆทีเดียวชุดคนขายหมูช่วยเราด้วย ทีเดียวติดไป นี่คลิกที่จะสิบหก สิบเจ็ดแล้วมั้งเนี่ย ฮึบโอ้เรียบร้อยแตกด้วยหมดทุกอย่างอ๋อเรียบร้อยยังไง จบแล้ววันนี้แยกย้ายพักผ่อน
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.